โอ้โหอันนี้กล้วยไม้ที่ร้านต้นไม้ร้านป้าเล็กฮะนะ โอ้โหสวยมากๆเลยนะ ก็น่าจะเป็นตระกูล เข็มแสดลูกผสม โอ้สวยสุดๆนะวันนี้นะสองกอใหญ่ๆฮะ ราคาเด็ดๆเลย นะ กอละพันห้านะ เนี่ยฮะมีสองกอเนี่ยออกดอกทั้งปีฮะเนี่ยอย่างเงี้ย สนใจลองแวะมาดูฮะนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับผมวันนี้พามาดูกล้วยไม้ที่ร้านป้าเล็กกันหน่อยนะร้านต้นไม้ที่ในตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ อันนี้ถือว่าเป็นช่อสวยๆเลยนะ เนี่ย เป็นตระกูล เข็มแสดลูกผสมนะ เห็นไหม ช่อเขาโอ้โหถือว่าแน่นมากๆเลย เนี่ยฮะ มีสองกอกอละพันห้านะแต่ราคาบอกต่อกันได้นะ นะคุยกันได้ราคานะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ออกดอกได้ทั้งปี สนใจก็ลองแวะมาดูนะฮะ เรียงใส่กอเดียวกันนะผูกใส่ตอไม้ เป็นช่อรวมกันเลยนะ อย่างหนาอย่างแน่นเนี่ยดูรากก็รู้ว่าเนี่ย เลี้ยงรอดแน่ๆฮะนะ ใครสนใจก็แวะมาดูฮะนะ นั่นแล้วก็สื่อให้นะ ถ่ายภาพมาให้ชมกันเห็นมันสวยๆกอละพันห้านะฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันผมสวัสดีครับ